นั่นไงโทรศัพท์ของฉัน
โทรศัพท์คุณก็อยู่กับคุณดีครับ อันนี้มันโทรศัพท์ของผม
โห ก็เห็นอยู่ว่านี่มันโทรศัพท์ฉันอะแก แกบอกเขาไปสิว่านั่นมันโทรศัพท์ฉันน่ะ
เฮ้ยเคสเนี้ยฉันเป็นคนซื้อให้เพื่อนของฉัน
นี่ แล้วพวกคุณเอาอะไรมายืนยันว่าเนี่ยคือโทรศัพท์จริงๆของพวกคุณ เคสมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
เอาโทรศัพท์ฉันมานี่ ฮัลโหล ฉันอยู่ที่มอแล้ว แกอยู่ไหนอะเฮ้ยจริงดิ เฮ้ยนั่นไงจุ๋มฉันอยู่นี่
โหยรอนานมากเลยแก
โอ้ยฉันขอโทษทีแกฝนมันตกอะก็เลยมาช้า
โอเคไปนั่งไหนดีอะ
อืม เดินไปดูตรงนั้นก่อนไหมแก
โอเคปะ
ไปะนี่แกเก้าอี้ตรงนั้นว่างไปนั่งอ่านหนังสือตรงนั้นกัน แกติววิชานั้นให้ฉันหน่อยสิที่อาจารย์สอนเมื่อกี้
มาเลยให้เรียนก็ไม่เรียนต้องเดือดร้อนฉันตลอดเลยอะ
โห ก็ตอนเรียนมันไม่อยากเรียนนี่มันง่วงมากเลยแก นี่นี่หน้านี้หน้านี้ ไม่เข้าใจเลยอันเนี้ย
นี่แกฉันเขียนความหมายไว้ให้แกหมดแล้วแกอย่าลืมไปอ่านนะ
โอ้โอเคเลยแกเขียนไว้เยอะมากเลยอะโอ้แกเก่งอะฉันอะเรียนมาตั้งนานแล้ว
ก็เธอไม่เข้าเรียนไงฉันโทรตามเธอเธอก็ไม่ค่อยเข้ามาเลยอะ
ก็มีเพื่อนเก่งอย่างแกไง ฉันก็ให้แกสอนอยู่นี่ไง
โอ้โห เล่มเนี้ยฉันยกให้แกหมดเลย
โอ้ยใจดีจังเลยอะฉันต้องสอบได้แน่ๆเลยแกใจดีขนาดเนี้ย
เพราะฉันรู้ว่าแก ไม่สนใจไงต้องฉันต้องคอยตามช่วยเหลือแกตลอดเลยอะ
หืมก็แกน่ารักอะฉันดีใจมากเลยที่ได้เป็นเพื่อนแกเนี่ย
เฮ้ยแกตั้งใจอ่านก่อนสิ
อืมไหนอะ
นี่นี่นี่เฮ้ยอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์สิตั้งใจอ่านก่อน
โอเคโอเคเฮ้ยนี่ไงตรงนี้ที่อาจารย์บอกจะออกสอบปะ
ใช่
โห
เฮ้ยแกฝนตกแล้วอะเราไปหาที่หลบฝนก่อนดีกว่าปะ
เออจริงด้วยเออไปไปก่อนเร็วเร็วแกฝนตกนี่ไงแกนั่งโต๊ะตรงนี้ไหมล่ะ
เออว่างพอดีเลยอะ
เออมานั่งเลยอืมไหนเมื่อกี้แกจะให้ฉันอ่านตรงไหนนะ
ได้ก็ติวให้แกต่อนะ
โอเคมา
อ่ะ ถึงตรงนี้แล้วใช่ปะ
เออ
อ่ะอ่านดูซิเข้าใจปะไม่เข้าใจไหนก็ถามฉันสิ
ได้เลยฉันอ่านก่อนนะแก
อ๋อเนี่ยเหรอก็แค่เอาคำนี้กับคำนี้มาต่อกันแค่นั้นเองอ่านมาเยอะแล้วเนี่ยแต่งประโยคบ้าง
โหยเมื่อยอะแกฉันว่าฉันเข้าใจแล้วแหละแก
เห็นไหมถ้าแกไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์อะแกก็เข้าใจตั้งแต่แรกละ
จริงด้วยเฮ้ยแล้วมือถือฉันนะแก
หึเฮ้ยลองหาดี
เฮ้ยโทรศัพท์ฉันหายแกดูของแกหน่อยดิ
เราดู
มีไหมแก
ของฉันก็ไม่มีว่ะ
หาดีๆนะ
ของฉันก็ไม่มีนะ
ฉันวางมือถือไว้บนเก้าอี้เมื่อกี้ว่าแก
นี่นานแล้วนะเว้ยรีบไปดูเถอะ
ครึ่งวันแล้วเนี่ยป่านนี้ไม่หายแล้วเหรอวะ
ขอโทษนะคะเห็นโทรศัพท์ที่วางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
โทรศัพท์อะไรเหรอครับ ก็ไม่เห็นมีนะครับ
นั่นไงโทรศัพท์ของฉัน
โทรศัพท์คุณก็อยู่กับคุณดีครับ อันนี้มันโทรศัพท์ของผม
โหก็เห็นอยู่ว่านี่มันโทรศัพท์ฉันอะแกแกบอกเขาไปสิว่านั่นมันโทรศัพท์ฉันน่ะ
เฮ้ยเคสเนี้ยฉันเป็นคนซื้อให้เพื่อนของฉัน
นี่ แล้วพวกคุณเอาอะไรมายืนยันว่าเนี่ยคือโทรศัพท์จริงๆของพวกคุณ เคสมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ได้พูดอย่างนี้ใช่ไหมโทรศัพท์เนี้ยมันลิงก์ไว้กับนาฬิกาของฉันดูนี่นะ
เอ้า
เป็นไงล่ะเอาโทรศัพท์ฉันมานี่ แต่งตัวก็ดีคิดจะเป็นขโมยเหรอ
เดี๋ยวคุณฟังผมอธิบายก่อน ผมอธิบายให้พวกคุณฟังได้นะ
มึงถ่ายรูปให้กูหน่อย
อ๋อ อีกแล้ว
กูยังไม่ได้รูปเลยวันนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอมุมนี้เลยสวย
งั้นโทรศัพท์มึงมา
มึงก็รู้ว่าโทรศัพท์กูรุ่นอะไรกะโหลกกะลามากเลยเอาโทรศัพท์มึงแหละรุ่นใหม่ล่าสุด
เมมกูจะเต็มแล้วเนี่ย
เร็วๆเพื่อนเบลเร็วๆเร็วๆ
เยอะจริงๆเลยนะมึง อืม อ่ะ มุมไหน
มุมนี้เลย
ได้ละ
เพื่อนเบลจ๋า
อะไรของมึงอีก
เพื่อนอยากได้มุมนั่งบ้าง
เยอะจริงๆเลยนะ
มึงถ่ายกูเลย มึงโทรศัพท์ ไอโฟน ด้วย ไอโฟน สิบเอ็ด ด้วยมึง มึงรุ่นใหม่เลยนะ
ของของใคร
ไม่มีของของใครกูอยากได้
มันไม่ใช่ของของมึง
กูไม่มีปัญญาซื้อหรอกมึงแล้วอย่างกูก็เจอปะกูก็อยากได้ไหม
มึงเอาของของเขาอะเท่ากับว่ามึงขโมยเลยนะ
แล้วไงล่ะกูก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอกต้อง ไอโฟน รุ่นใหม่แบบนี้มึงก็รู้
ไม่ได้ มันเป็นของใครไม่รู้ไหนเจ้าของ
แล้วทำไมล่ะ กูอยากได้ไม่มีเจ้าของไหนกูเป็นคนเจอไม่มีไม่มีเจ้าของไหนแหละมึง
เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอา คืนเขาจะคืนเจ้าของเขาเหอะมึง
กูอยากได้ขอ มึงนะนะเพื่อนกูเป้า
ถ้ามึงเอาของเขาไปนะ มึงเลิกเป็นเพื่อนกูเลย กูไม่มีเพื่อนนิสัยขี้ขโมยแบบมึงนะ
ถ้ามึงอยากรอมึงก็รอไปนะกูไม่อยากได้ละมึงเอาไปเลยมึงก็เชิญรอคนเดียวเลยนะ
ได้ ผมมาเก็บได้ตรงนี้ แล้วผมก็รอให้คุณมาเอาเนี่ย รอคนมาครึ่งวันแล้วเนี่ย ฝนก็กำลังจะตก ไม่เห็นใจกันบ้างเลย แล้วมาด่ากันอีก
แล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่พูดว่าคุณเห็นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้อ่ะ
และผมจะแน่ใจได้ยังไง ว่าพวกคุณคือเจ้าของตัวจริง สมัยนี้วิชาชีพมันก็เยอะแยะไปหมด
ถ้าอย่างนั้นฉันขอโทษด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิดไป
ไม่เป็นไรครับ ผมไปก่อนนะ
ฉันรู้สึกผิดจังเลยอะแก ฉันไม่น่าไปว่าเขาแรงขนาดนั้นเลยอะ
ทีหลังแกอย่าตัดสินคนที่ภายนอกอีกนะเว้ย
ทีหลังฉันจะไม่ทำอย่างนี้แล้วแก ไปแก
แค่โทรศัพท์เหรอ งั้นก็แบ่งสอง
เฮ้ยหรือจะตรงนั้นที่เรานั่งเมื่อกี้
เราเลยเข้าไปถามเขาไหมล่ะ
มีคนนั่งอยู่ด้วยอะแก ใช่หายแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ คุณคะเห็นโทรศัพท์ที่วางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
<laughs> มึงหน้านิ่ง
นี่นะ
เบลอย่าปลอม
แก แกบอกเขาไปสิว่าเนี่ยมันโทรศัพท์ฉันน่ะ
ต้องพูดปะ
พูด
<laughs>
สามสองหนึ่ง
เอาโทรศัพท์ฉันมานี่เลย หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็ดี ไม่น่าเป็นขโมยเลย
สองหนึ่ง
ทีหลังแกอย่าตัดคนโอ้
ตัดสินฉันไม่ตัดขนแก สถานการณ์ตอนนี้มีฝนตกหนักทำให้เราต้องพักกองค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ สภาพเมื่อฝนตกตอนพักกองค่ะ รับชมหนังสั้นจบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากให้เราทำหนังเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ ฝากกดติดตามช่องกุลิฟิล์ม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ